สุดท้ายเด้อ ไผสิว่าฉันบอกบ่จบบ่สิอย่างฉันบ่เคยบอกอีหยังกับผู้ใดฉันบ่ได้สนใจผู้ใดอย่ามาสำคัญตัวเจ้าของหลวงปู่ทุน กูก็อยู่เพราะกูก็อย่างน้ำกูไหล ฉันโพสฉันเบ้าฉันหมายถึงผู้อื่นก็ได้สังคมให้มันหลายเพราะต้องไปย่องไปหยังปานนั้นปานนี้กูบ่สวรรค์หัวปอดทุดอกแล้วกูสิเป็นหยังของลูกสู ชีวิตกูมีความสุขนั่นกูแตกแตกสวดๆใส่กูบ่ได้ลำบากกูบ่ได้สวรรค์ถูชีวิตกูเกิดขึ้นย้อนกูซุมื้อนี้ กูย่างน้ำแข็งน้ำขากูบ่ได้เป็นหยังผู้ใดสู้จะสิมาเอากูไปย่องไปหยังถอด กูบ่ได้หาน้ำกูบ่ได้ขวาสู้จะแตกกันแดกห้าได้ตัวนี้นะยากกูไปวุ่นวายหลายถั่วไผสิมีความสุขจากกับมีไปโลดฉันบ่ได้หยังดอกฉันก็มีความสุขของฉัน พออยากไก่ฉันซักซ่ามือนี่ซา ไผสิฉันไปด่าอะไรนี่ไม่จบไม่สิ้นแซ่นะสิ ฉันก็ผิดกับฉันมีสังคมเยอะแยะมากมายทำไมฉันจะต้องไปพูดแต่กับเรื่องเดิม ฉันพอแล้วฉันเบาๆแล้วฉันไม่อยากดราม่าน้ำไผ่ฉันอยู่สังคมใหม่ของฉัน หนูสติค่ะลูก สติ สกุลนามสกุลฉันว่ารุ่นแหม นามสกุลฉันมารุ่น แต่แม่ฉันกับบริวารน้ำปานั้น แม่ฉันเบ่งมาแต่แทนฉันยัง พิษกันคากันตัดขากันได้พื้นฉันสิอ่อนปานนันตีไม่ได้ซอนขนาดนั้นอย่ามามั่วซั่วอย่ามา กวนหน้าดางอุ้ยไม่ไหวมันขอพูดภาษาอะไรไม่พูดอีกเลย ใครจะตัดคลิปสั้นที่อะไรเอาเรื่องก็แล้วแต่เพราะชีวิตฉัน FC โตเกียวมิวสิก FC เพื่อนเพื่อนเขาเข้าใจเหมือนเดิม จริงๆเขาเข้าใจคือเกาคนที่เขาเข้าใจน่ะเขาก็เข้าใจ เบิ้งกูสิดากับก่อนกูสูนแล้วฮะ กูสิไล่สนดาเนี่ยไพ่สิตัดไปยังกันแล้วแต่บ่ได้สนใจแต่ว่าพูดในความเป็นจริงคือ อะไรก็ช่างอันนี้ไม่ได้พูดถึงใครไม่ได้เสียอะไรเพราะไลฟ์สดนี้ไม่ได้ตั้งใจจะพูดถึงใครแต่ว่าพูดถึง FC หลายๆฝ่ายที่พยายามแบบ ฉันพูดถึงอย่างนั้นอย่างนี้ฉันมีจิตใจที่ นั่นนี่นู่นนั่นนี่นู่น เฮ้อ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  เฮ้อเฮ้อเฮ้อพ่อกูซื้อบนรอดแม่กูซื้อกุหลาบทิพย์ กูสิเงินยุติ ไม่ เฮ้อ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  กูบ่เงิน ไม่ โอ้ยกูอยากเบ้าคักอยู่ ยังล่ะ กด ปอกกูแล้วล่ะโทรศัพท์ก็ได้บอกไปทั่ว ฉันใช้ชีวิตของฉันไปแบบนี้ฉันไม่ได้มีอะไร ทุกวันนี้ทำงานทำการไม่ได้เป็นอย่างมีความดีอย่าเอาฉันไปวุ่นวายน้ำไผ่อย่าเอาฉันไปดึงไป ฉันอยู่น้ำโตเกียวฉันกับขากันก็ลูกละลูกโตเกียวพอแห้งแล้ว เพราะแต่มาเมียนบอกอันนั้นอันนี้จากใจฉันฉันไม่ซอนหัวปอดใครทั้งสิ้น ด้วยใจฉันเลยมันบอก งานฉันจิทำมาเกียร์สมือนี่ตี ฉันดีแล้วฉันไม่ได้เป็นอย่างนั้นไผ่แล้วเพราะต้อง ไม่จบไม่กูพูดถึงไผ่กับบอไหนกูบอกอย่างกับว่าไหนกับว่ากูไปบอกอันนั้นนี่สู้เป็นบ้าตี มักไผกับไปติดตามผู้นั้น อย่าสิมาอันวุ่นบอกวุ่นไปฉันโตเกียวถ้า FC โตเกียวนะเขาจะรู้ ว่า แต่ละมือเพื่อนพี่เนี่ยเราเจอไผเนี่ย ฉันมาอยู่นี่ก็เกือบปีหนึ่งแล้วสิบายฉันมีหมูมีพวกสิบายฉันมีกิ๊กมีกักเพราะได้ฉันพูดนะเพราะนั้นเพราะนี่เสฉันพูดขึ้นเนี่ยเบ้าซะถึงผู้เดียวตี แม่ฉันอยู่บ้านแม่ฉันซื้อกุหลาบทิพย์ แม่กูซื้อกุหลาบทิพย์สูจะเป็นบ้าอะไร FC โตเกียวเพิ่นก็เลิศเพิ่นเข้าใจฉันดิฉันเบาอย่างฉันไป แต่ว่า ก็จะมี FC ก็จะมีเวลาเขาจะแคปภาพเวลาผมโพสอะไรไปใช่ไหมสมมติวันนี้อ่ะผมอาจจะแบบโพสสั่งสอนพนักงานเรื่องผิดชอบชั่วดีข่อยโพสถึงสมมติเนาะโพสถึงพนักงานข่อยอันนี้นู่นเห็นบ่ ก็ว่าล่ะ อะไร หึงหวงคิดถึงอนานี่โอ้ยพ่อกูอยู่เฮือน พ่อกูอยู่เฮือน กูไปโทษหาเธอ สู้เป็นผู้ใด อยากหัก รำคาญ โอ้สื่อสาร จ้ามันเกิดขึ้นเป็นตะมือแล้วจะมันเอาฉันไปบุญบ้านน้ำของบ่เป็นตา ของบ่มงคลขักษาเอาอย่างล่ะ
ก็จะว่าห้องแล้วห้องก็สั่นแล้ว
เอาห้องเราบอก
ห้องแล้ว
ห้องแล้ว ผู้ใดมาไม่แซ่บเลย
จากงานไปใส่อีกละ
แหน่จะแต่งหน้าก็ได้ ยาสีฟ้าบอกอันนั้นอันนี้อันนี้อันนี้ถั่ว แล้วก็ว่าอัน ซุ่มประเภทบ้านแคบฉันไปแล้วไปว่าฉัน ไม่จบไม่สิ้นไม่เลิกไม่แล้ว หมายถึงอะไร ฉันเลิศแล้วค่ะทุกนี้ฉันเลิศแล้วค่ะ อย่ามาสำคัญตัวค่ะ FC ทุกฝ่ายค่ะขอร้องหยุด หยุดวุ่นวายนะคะขอร้องนะคะ เห็นได้ฉันมาหากินเถิดใครบอกตรงๆนี่แหละตั้งแต่ไปที่บ้าไปถั่ว จังสั้นจังซี่จังซี่ ผู้ใด ฉันคือว่าได้ไป สวรรค์จักเทือ ขันสวรรค์กูจะมาอยู่สี่ตี หากินฮอดชั่วมือนี่หากินแซ่บอยู่เจ็บกินนอนอยู่ดี ว่าจะลำบากดี เป็นยังต้องจะไปสวรรค์จังสัน ใจ ห่วย อิจฉาผู้ใดบ่มีคำอิจฉาผู้ใดบ่อิจฉาไปผู้ใดได้ดีก็ดีเบิดดีน้ำเพิ่นเบิดตลาดพี่น้อง ข่อยมาอยู่ฮอดนี่แล้วข่อยทำมาทำโม่แล้ว ซักมาว่าเฮาสิ เอาหอยแล้วเต็มไปทั่วแล้ว
ว่าหากันเล็งอยู่ เอาผมละกัน
มันหมายถึงคนเม่นเนี่ยซื้อด้วยว่าอย่ามาเม่นอย่างนั้นอย่างนี้เถิดให้เราทำงานหากินเถิดอะไรก็ช่างเถิด ให้เราได้อยู่แซ่บอยู่เจ็บกินนัวเถิด ฉันด่าเร็ว แต่แม่ฉันก็ซื้อกุหลาบทิพย์แหม่ ผู้บนเบิงเพิ่นเยื่อนย่อเขากับใครเหลียว
มันเป็นแสนโรงแรมเดี๋ยวนี้
แต่ละห้องเป็นเตียงสีเบิร์ดเหมือนกับว่าป้องกันมันหายเลยไหม ร่างของงอหายก็อัน
ที่อยู่ลำบาก
ถ้าเกิด confirm แล้วลงใน Google Sheet นั่นแหละเพราะทุกคน
เปรียวขากล้องแล้วอันก็กี่คนแล้วนี่
ไป ตรวจสอบได้
สิตั้งกล้องอะไรสุดบอกไปนั่น ใครมาบอกก็บอกจบบอกจัดการมาแล้ว เห็นไหมเขาบอกก็บอกออกเขาบอกไปทัวร์ ไพ่สิเป็นยังกับเปลี่ยนไปแต่ว่าฉันบ่ได้เป็นน้ำไผ่แค่นั้นล่ะอย่ามุ่งว่าให้ฉัน สมมติหากินร่ำแข่งจากความบ่ได้อาศัยผู้ใด ก็ไปตินกินล้ำกินด้วยกันก็ได้ขอกัก ผู้ใดละแม่
โกกิค่ะ
อ๋อโกกิเขาดาวไหนนี่
เขาคุยกับบอสบอสไลฟ์สดอยู่
คุยได้มีธุระด่วนไหมล่ะ
โอเคโอเค
ห้ามมาเพื่อนคนนะ เพราะจะพูดครั้งเดียวจะไม่พูดอยู่แล้วจะได้แบบเอาไปตัดลงเยอะๆรวดให้เขาด่าฉันหลายรวด แต่ฉันบอกอย่างฉันก็ไม่เคยผ่านดิ เพราะบอกความจริงเนาะ ครอบครัวถ้ามาเรื่องอย่างกับที่บ้าเขาบอกแต่เรื่องเดียว ชีวิตฉันหายใจด้วยฉันเองไง เข้าใจบ่ตื่นขึ้นมาฉันก็ย่างเองแหม ยังประสันมีคนมาป้อนเขาอยู่บ่ เขาบอกนะ ที่แพ้แล้วเขากับเบาเรื่องเขานี่แม่ยี่ไป ฉันอ่านแล้วฉันตลก มาแล้วแม่ จะช่วย ครับทำงานทุกวันเนี่ยเห็นงานงงงงงนี่ สิบแปดนี้พูดได้ ขันท่านดากันมาฉันบอกไปทัวร์
พี่น้อง พี่น้อง เป็นจั่งใดบัดทีนี้ อย่าให้ลาวได้ขึ้นพ่อใหญ่ศรีนั่น พ่อใหญ่ศรีนั่น <laughs> พ่อใหญ่ศรีของบ่าวนอนนาเนาะจ้ะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ พ่อลาวชื่อบุญรอด แม่ลาวชื่อกุหลาบทิพย์เด้อพี่น้องเด้อ ลาวบ่งึดจักเม็ด ลาวว่า อย่าสิโยง อย่าสิโยง ลาวโพสต์ไปไสกะโยงลาวไปตั้งแต่ว่าลาวเสียดายผู้นั้นผู้นี้ ลาวว่า ลาวบ่ได้เสียดาย ผู้ใดสิมีความสุขก็มีไปโลด ลาวว่านั่น คือว่าล่ะเนาะ เพิ่นคบคนจักว่าจักเท่าใดเท่าใดก็สิ เพิ่นโพสต์หยังขึ้นก็สิโยงไปใส่ตั้งแต่ผู้เก่าอยู่หั้น เพิ่นว่าบ่สะออน ลาวว่าบ่งึด ไผสิมีความสุข มีความสุขไป เซาแซะเซาว่ากัน ลาวว่า อย่าโยงลาวไปใส่ แม่ลาวชื่อกุหลาบทิพย์ ลาวว่านั่น บ่งึดจักเม็ดเด้ ลาวว่า ลาวตื่นขึ้นมาลาวก็ย่างเอาเอง ขาลาว ลาวย่างเองเด้ ลาวบ่ได้เอาขาผู้ใดมาย่าง กินข้าวดี มีความสุขดี ลาวว่า พี่น้อง เป็นจั่งใดล่ะบาด แม่นความลาวอยู่เด้เนาะ สาวบึงกาฬว่า ถืกใจบ่พี่น้อง ถืกใจบ่ พ่อลาวชื่อบุญรอดเด้อ แม่ลาวชื่อกุหลาบทิพย์ ลาวว่า ขนาดแม่ลาวผู้เบ่งออกมาคักๆ ลาวยังตัดขาดได้พี่น้องเอ้ย อย่าสิไปโยงหน้าโยงหลังเด้อบาดทีนี้ เซาส่ำนี้ล่ะ